สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดสามศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสองศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าห้า ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์ห้า อ่อนตัวลงมาประมาณ แปดจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการอ่อนตัวลงขณะที่เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงสดใส โดยราคาทองคำถูกกดดันจากตัวเลขภาคตลาดแรงงาน หลังจากจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ลดลงติดต่อ กันต่ำกว่าระดับ สามแสน ราย เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม ติดต่อกัน ส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้ ขณะที่ราคาทองคำมีการร่วงลงแตะระดับต่ำสุดตั้งแต่วันที่หนึ่งของพฤษตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมของปีนี้ หรือแตะระดับต่ำสุดในรอบ ห้า สัปดาห์ ปัจจัยดังกล่าวยังคงสร้างมุมมองแนวโน้มเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำ โดยราคาทองคำยังถูกกดดันจากการอ่อนตัวลงของสกุลเงินยูโรที่ร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ หลังจากตลาดพันธบัตรของเยอรมนีมีการแกว่งตัวผันผวน ทั้งนี้นักลงทุนยังคงระมัดระวังการซื้อขายทองคำก่อนที่จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในค่ำคืนนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรน่าจะเพิ่มราว สองแสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนพฤษภาคม หากเป็นไปตามจริงที่มีการคาดการณ์ไว้ อาจจะสนับสนุนการคาดการณ์ที่เฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในระยะเวลาที่เร็วขึ้น สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยเก้าจุดแปดเก้าหนึ่ง ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่จุดห้าแปด ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบจุดเก้าห้า ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบหกจุดศูนย์หก อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสี่เจ็ด ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าจุดห้าแปด จุด อ่อนตัวลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหกเก้า จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสองสามเจ็ด อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบห้าจุดสี่หก ทรงตัวจากวันก่อนหน้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังขาดปัจจัยหนุนจากกรีกสามารถเลื่อนกำหนดชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ โดยรวบรวบยอดหนี้ไปชำระวันที่ สามสิบ มิถุนายน กรีกมีการเลื่อนระยะเวลาในการชำระหนี้ให้กับกองทุนการเงินระหว่างประเทศที่จะถึงกำหนดชำระเงินในวันศุกร์นี้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีอเล็กซิสไซปรัสของกรีกเผชิญกับความไม่พอใจจากสมาชิกพรรคไซริซ่าซึ่งเป็นพรรคฝ่ายซ้ายของเขา และเขาเรียกร้องให้กลุ่มเจ้าหนี้มีการปรับ เปลี่ยนเงื่อนไขที่แข็งก้าวในการปล่อยเงินกู้ให้กับกรีกก่อนที่กรีกจะต้องมีการชำระเงินทั้งหมด สี่ งวดให้แก่ ไอ เอ็ม เอฟ ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ขณะที่ราคาทองคำยังถูกกดดันจากการร่วงลง จากแรงขายทำกำไรของสกุลเงินยูโรและนักลงทุนยังจับตาตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐ สกุลเงินยูโรร่วงลงในวันพฤหัสเมื่อเทียบกับดอลลาร์ขณะที่เทรดเดอร์เทขายยูโรทำกำไรหลังจากยูโรพุ่งขึ้น สอง วันมากที่สุดในรอบ หก ปี และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของเยอรมนียังคงมีความผันผวนในระดับสูง เทรดเดอร์ได้มีการลดปรับลดสถานะการถือครองสกุลเงินยูโรลง ก่อนที่กระทรวงแรงงานสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในวันนี้ ทั้งนี้สกุลเงินยูโรลดลงราว ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเยอรมนีอายุ สิบ ปี ร่วงลงสู่ระดับ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดของวันราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนของปี สองพันสิบสี่ อย่างไรแล้วก็ตามค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมายังเป็นปัจจัยหนุนพยุงราคาทองคำภายในประเทศไว้ บาทต่อดอลลาร์เช้านี้อ่อนค่าตามสกุลเงินต่างประเทศขณะที่นักลงทุนรอดูข้อมูลล่าสุดในตลาดแรงงานของสหรัฐที่จะมีการเปิดเผยในวันนี้ ดีลเลอร์คาดการณ์ว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์จะยังคงเป็นปัจจัยชี้นำทิศทางของค่าเงินในระยะสั้น โดยกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทสำหรับวันนี้ประเมินไว้ที่ระดับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ถึงระดับ สามสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ ขณะที่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาต่างชาติยังมีขายสุทธิในตลาดหุ้นไทย หนึ่งจุดแปดเก้า พันล้านบาท ขณะที่ขายสุทธิในตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ สี่จุดแปดสาม พันล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน หนึ่ง ปีมียอดขายสุทธิ เก้าร้อยสามสิบหกจุดสี่สอง ล้านบาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยสาม สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แนวโน้มราคาทองคำยังคงมีแรงขายกดดัน จนอาจมีการอ่อนตัวเข้าใกล้แนวรับสำคัญระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่เนื่องจากตลาดเริ่มเข้าสู่ภาวะ oversold หรือเข้าเขตขายมากเกินไป จึงทำให้ทุกครั้งเมื่อมีแรงขายลงมาเกิดการดีดตัวกลับในระยะสั้นๆ เบื้องต้นประเมินแนวต้านระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า และแนวต้านถัดไประดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วก็ตามแนะนำอาจรอเข้าซื้อเมื่อราคามีการอ่อนตัวลงเพื่อเก็งกำไรจากการดีดตัวขึ้นระยะสั้น ขณะที่ราคามีการดีดตัวขึ้นอาจใช้โซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดตัดสินใจในส่วนของการเปิดสถานะขาย อย่างไรแล้วควรติดตามการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ